สวัสดีค่ะ เราจะมาทำข้าวเหนียวมูน เราจะใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงู หนึ่งกิโลกรัม ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ได้น้ำใสล้างทัก สามสี่ น้ำค่ะ เราจะแช่เอาไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ หนึ่งคืนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาใส่ที่นึ่งข้าวเหนียวของเรานะคะ ให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เราถึงเอาข้าวเหนียวของเราใส่ หม้อนึ่งแบบนี้ ยายปางก็จะนึ่งประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ เราก็จะมาดูกะทิของเราก่อนนะคะ กะทิสดนะคะ เป็นหัวกะทิค่ะ แปดร้อย กรัม แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ สี่ร้อย กรัม เพิ่มความหวานได้นะคะ เราจะใช้เกลือนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ เราเพิ่มความหวานความเค็มได้นะคะ เราก็เอามาตั้งไฟ อ่อนๆนะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ เราใส่ใบเตยไปด้วยนะคะ สัก สองสาม ใบเนาะ เพิ่มความหอมให้กับน้ำกะทิของเราค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ น้ำกะทิของเราร้อนนะคะ น้ำตาลของเราก็ละลาย ดีแล้วนะคะ น้ำกะทิของเราก็ร้อนอุ่นอยู่นะคะ เราจะไปดูข้าวเหนียวของเราก่อนค่ะ ข้าวเหนียวของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมา เอาข้าวเหนียวของเรานะคะ เราก็เอาข้าวเหนียวของเราใส่ในน้ำกะทิที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำกะทิของเราก็ อุ่นร้อนอยู่ ข้าวเหนียวของเราก็ร้อน ให้เอาใส่ตอนร้อนนะคะ อย่าปล่อยให้ข้าวเหนียวของเราเนี่ยค่ะ เย็นนะคะ เอาใส่ตอนที่เอาออกจากเตาเลยค่ะ เราก็คนนะคะ น้ำกะทิของเราก็จะดูดซึมข้าวเหนียวของเราได้ดี ทำให้ข้าวเหนียวของเรานะคะ มีเม็ด สวยมันวาวเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ฝาปิดเอาไว้ประมาณ สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาทีค่ะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาเปิด ดูนะคะ แล้วเราก็กลับข้าวเหนียวของเรา ข้าวเหนียวของเราก็จะดูดซึมน้ำ กะทิของเรา นะคะ ก็จะแห้งแบบนี้แหละค่ะ แล้วเราก็มา กลับเอาข้างล่างขึ้นข้างบนเนาะ นะคะ ได้แบบนี้เลย ทำกินเองง่ายๆนะคะ ทำข้าวเหนียวมูนนะคะ ทำขายก็ได้ค่ะ ลองทำดูนะคะ ความมันอยู่ที่หัวกะทิล้วนๆเลยนะคะ จะทำให้ข้าวเหนียวมูนของเราเนี่ยค่ะ อร่อย ความหวาน ความเค็มนะคะ เราเพิ่มรสได้ค่ะ ลองทำทานดูนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ